ตัวบ้านนะครับผมขนาดอยู่ที่ 8 เมตรคูณ 8.6 เมตร ในบ้านหลังนี้ที่มีขนาดอยู่ที่ 4.5 คูณ 8.6 เมตร คือเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่โปร่งมากๆครับ และยังมีชั้นลอยด้านบนอีกนะครับผม ในห้องนอนเนี่ยครับจะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 4.5 ครับ จากพื้นถึงฝ้าครับขนาด 2.6 เมตร ห้องน้ำภายในห้องนอนที่ขนาด 1.5 คูณ 3.5 เมตร เพราะฉะนั้นห้องน้ำจะค่อนข้างกว้างมากครับ เป็นกระเบื้องหินอ่อนทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทางท่านเจ้าของบ้าน request เข้ามานะครับผม ส่วนระเบียงครับจะมีขนาดอยู่ที่ 2.6 คูณ 3.5 เมตรครับ สวัสดีครับ วันนี้แอดมินอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับผม แอดมินมาสร้างบ้านหลังนี้ให้คุณลูกค้าอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับผมแต่ทางท่านเจ้าของบ้านอยู่ต่างจังหวัดก็ ยินดีครับสามารถไปสร้างให้ได้ถึงแม้ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ต่างพื้นที่กับบ้านที่สร้างนะครับทางเราก็ยินดีดูแลให้ทั้งหมดทุกอย่างครับ แล้วก็ตรงนี้ที่แอดมินยืนอยู่เนี่ยครับเป็นบ้านตัวบ้านนะครับผมขนาดอยู่ที่ 8 เมตรคูณ 8.6 เมตร ในนี้ไม่รวมพื้นคอนกรีตที่ออกไปจากนอกบ้าน 1 เมตรนะครับสำหรับตัวบ้านหลังนี้ครับผมทำทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นลงเสาเข็มเทคานทำพื้นคอนกรีตครับผม คานของเราก็เป็นคานคอดินอยู่ที่ความสูง 30 เซนครับเรียกได้ว่าบ้านสไตล์นี้เป็นบ้านกึ่งน็อคดาวน์ครับผมเรียกได้ว่าแข็งแรงมากๆครับสำหรับบ้านตัวนี้สำหรับตัวบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามแอดมินเข้าไปชมเลยครับ และแอดมินก็ยืนอยู่ในบ้านแล้วนะครับผมในบ้านหลังนี้ที่มีขนาดอยู่ที่ 4.5 คูณ 8.6 เมตร และความสูงจากพื้นถึงฝ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับมากกว่า 4 เมตรเลยนะครับผม คือเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่โปร่งมากๆครับและยังมีชั้นลอยด้านบนอีกนะครับผม จากพื้นถึงชั้นลอยอยู่ที่2 เมตร 40ครับผมวัสดุภายในของเราก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดเจาะร่องครับผมเรียกได้ว่าทำยันฝ้าเลยครับผมมีช่องแสงเป็นบานกระทุ้งที่เปิดออกนะครับผมตรงนี้เป็นบานกระทุ้งที่เปิดออกได้เป็นบานวีโก้นะครับที่สามารถผลักออกได้ทั้งสองช่องและส่วนหน้าต่างจะเป็นชุดสไลด์หมดเลยครับและตรงนี้ก็จะมีช่องแสงที่ ทำตามจั่วแล้วก็ทำตรงช่องนี้ขึ้นมานะครับผม ประตูกระจกอลูมิเนียมทั้งหมดครับพื้นทั้งหมดของในบ้านหลังนี้เป็น SPC ทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าแข็งแรงมากๆครับสำหรับตัวนี้และก็นุ่มเท้าด้วยครับคือทางท่านเจ้าของบ้านครับ request ว่าจะมีสุนัขที่เลี้ยงอยู่นะครับก็เลยอยากจะให้นุ่มเท้าก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยครับเป็นเกรด SPC ได้หมดครับผมสำหรับบันไดตรงนี้ครับเป็นบันไดขนาด 1 เมตรเลยครับเป็นบันไดด้านหลังบ้านที่จะขึ้นไปบนชั้นลอยนะครับตัวพื้นถึงชั้นลอยตรงนี้อยู่ที่2เมตร40ครับขึ้นมาครับจะเป็นห้องใต้หลังคาครับผม ห้องใต้หลังคาตรงนี้เราทั้งหมดในบ้านหลังนี้เราจะปูด้วยกระเบื้อง SPC ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับตัวบ้านหลังนี้แล้วก็ ด้านข้างนี้จะมี ความสูงอยู่ที่ 1 เมตรครับก่อนที่จะไปเป็นจั่วด้านบน นะครับผมสำหรับตรงนี้ก็จะมีพื้นที่อยู่ที่ขนาด 4 เมตรคูณ4เมตร50ครับสำหรับตรงชั้นลอยห้องใต้หลังคานี้นะครับผมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับ ก็จะได้ตามนี้ทุกอย่างเลยครับสำหรับตรงนี้และมีฝ้าเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดเซาะร่องครับผมสำหรับตรงนี้พื้นที่จากตรงนี้ถึงตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะครับผมช่วงนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แล้วที่ด้วยความที่บ้านหลังนี้จะค่อนข้างที่จะกว้างและโปร่งมากๆโปร่งในขณะที่ความสูงนะครับอยู่ที่ 4 เมตรกว่าเลยครับสำหรับจากพื้นถึง จั่วด้านบนนะครับผมที่แอดมินยืนอยู่ตรงนี้คือ โล่งมากครับผมครับและนี่ก็เป็นห้องนอนครับในห้องนอนเนี่ยครับจะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 4.5 ครับสำหรับในห้องนอนนี้ครับข้างในครับข้างในห้องนอนครับจะเป็น แผ่นเซาะร่องทั้งหมดครับแม้กระทั่งยันฝ้า บนฝ้าเพดานครับตัวฝ้าตรงนี้ครับ ถึงพื้นนะครับผมจากพื้นถึงฝ้าครับขนาด 2.6 เมตร ความสูงจากพื้นถึงฝ้านะครับสำหรับหลังนี้นะครับเพราะว่าแต่ละหลังจะอยู่ที่2เมตร40ครับแต่สำหรับหลังนี้จะอยู่ที่2เมตร60จากพื้นถึงฝ้าครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ห้องดูโปร่งมากขึ้นครับผมและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี้ยครับอย่างที่แอดมินบอกว่าปกติแล้วเราจะมีสวิตช์ปลั๊กให้ทั้งหมด4ดวงครับผม แล้วเราก็จะมีดาวไลท์ให้4ดวงแล้วก็ซาลาเปาตรงกลางครับสำหรับห้องนี้ทั้งหมดแต่ทีนี้ครับทางท่านเจ้าของบ้านนะครับขออนุญาตนำทีมงานครับอาจจะเป็นในญาติของทางท่านเจ้าของบ้านนะครับก็ เพื่อขอดูแลงานไฟ จากทางเราทั้งหมดก็สามารถตัดเคมกันได้ทางเราก็ยินดีให้ทำได้ทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้คุณผู้ชมก็จะ ไม่ได้เห็นงานไฟของทางเรานะครับเพราะว่าตอนนี้เราส่งงานเรียบร้อยหมดแล้วครับแล้วก็ ทางผู้ดูแลเรื่องไฟก็จะมาทำต่อหลังจากนี้อีกทีครับสำหรับตัวบ้านนี้ทั้งหมดนะครับ และนี่ก็เป็นห้องน้ำครับผมห้องน้ำภายในห้องนอนที่ขนาด 1.5 คูณ 3.5 เมตร เพราะฉะนั้นห้องน้ำจะค่อนข้างกว้างมากครับแอดมินอยากให้เห็นองค์ประกอบในห้องน้ำครับผมในห้องน้ำครับจะมีกระเบื้องเป็นกระเบื้องหินอ่อนทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทางท่านเจ้าของบ้าน request เข้ามานะครับผมแล้วก็ของเราก็มีให้ครับ standard เลยก็คือมีชักโครกมีอ่างล้างหน้า มีสายชำระครับผมมีช่องแสงตรงนี้ให้ครับผมห้องน้ำกว้างขนาดนี้แน่นอนว่าใช้ประตูเป็นไม้จริงได้ครับ เพราะว่าน้ำจะไม่มีทางไปถึงไม้จริงของเรานะครับผมก็เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ ห้องตรงนี้ ไม่มีน้ำกระเด็นมาถึงหน้าประตูแน่นอน ส่วนระเบียงครับจะมีขนาดอยู่ที่ 2.6 คูณ 3.5 เมตรครับสำหรับระเบียงข้างหน้าบ้านก็จะเป็นเหมือนระเบียง ทั่วไปครับเป็นเหมือนแบบชานนอกบ้านมากกว่านะครับผมและมีฝ้าอยู่ที่ความสูง 2.6 เมตร ก็คือเรียกได้ว่าโปร่งมากๆครับสำหรับ ตัวตรงช่วงนี้นะครับผมสำหรับบ้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับรายละเอียดทั้งหมดเลยตั้งแต่แอดมินพาชมเลย ตัวบ้านที่มีขนาดอยู่ที่ 8 เมตรคูณ 8.6 เมตร ความยาว 8.6 ความกว้าง 8 เมตร ทั้งหมดนี้เลยไม่ว่าจะเป็นความสูงตัวฝ้าด้านข้าง ตัวฝ้าจั่วบนตัวชั้นลอย ห้องน้ำทุกอย่างกระเบื้อง SPC ครับผมตั้งแต่รากฐานเลยนะครับ ที่เป็น เสาเข็มมีคอนกรีตเทคานทั้งหมดเลยสำหรับบ้านหลังนี้ครับ เป็นเสาบ้านที่ใช้เป็นเสาขนาด5คูณ5นิ้วครับ เป็นเหล็กกล่องนะครับผม ทุกอย่างนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ทั้งหมดนี้ครับผมราคาจบอยู่ที่ 855,000 บาทครับผมเรียกได้ว่าดูแลให้คุณลูกค้านะครับ ตั้งแต่เสาเข็มด้านล่าง จนมาสิ้นสุดตัวบ้าน ทั้งหมดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ จะได้ตามรายละเอียดทั้งหมดนี้เลยนะครับผมยังไงวันนี้แอดมินก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้แอดมินขอตัวแล้วนะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าและ แฟนเพจทุกท่านที่ติดตามกันเลยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ